ลิโอเนล เมสซี่ และอินเตอร์ไมอามี่ได้รับเชิญให้ไปเล่นในรายการใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ ในรายการโกปาลิเบตาโดเรส 2024 เนื่องจากทางผู้จัดต้องการขยายการแข่งขันให้ทั่วทวีป การเชิญลิโอเนล เมสซี่ และอินเตอร์ไมอามี่จากลีกฟุตบอลใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เข้าร่วมแข่งในโกปาลิเบตาโดเรสปี 2024 เป็นข่าวที่น่าสนใจมาก โกปาลิเบตาโดเรส เป็นการแข่งขันของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ ในเวลานี้การแข่งขันนี้จัดสำหรับสโมสรจากประเทศสมาชิกของทวีป ได้แก่อาร์เจนตินา โบลิเวีย บราซิล ชิลี โคลอมเบีย เอกวาดอร์ ปารากวัย เปรู อุรุกวัย และเวเนซุเอลา การรวมทีมจากเมเจอร์ลีกซอกเกอร์เข้าไปในโกปาลิเบตาโดเรส อาจมองเห็นได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและล้ำไปอีกขั้น ซึ่งอาจช่วยเพิ่มโปรไฟล์ทั่วโลก และดึงดูดผู้ชมใหม่ๆ การมีนักเตะดังอย่างเมสซี่ร่วมแข่งขัน ก็จะช่วยส่งเสริมเป้าหมายนี้ อย่างไรก็ตาม อาจมีความท้าทายในเรื่องของการแข่งขัน และการเมืองที่ต้องพิจารณา อาทิความขัดแย้งในตารางการแข่ง ความสามารถในการแข่งขันกับสโมสรชั้นนำในอเมริกาใต้ การทดสอบด้านดวงตรา และประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน คุณสมบัติในการเข้าร่วม และปัญหาการเดินทาง